ป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายด้วย Saker Hand Sanitizer Spray Ethyl Alcohol กันดีกว่าค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์ทำความสะอาดอเนกประสงค์นะคะ เขาทำจากสารสกัดจากพืชธรรมชาติเลยค่ะ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีต่อลูกน้อย และทุกคนในครอบครัวค่ะ ผลิตภัณฑ์สเปรย์ทำความสะอาดอเนกประสงค์จากพืชธรรมชาติแบรนด์ Saker นี้นะคะ เป็นแบบฟู้ดเกรดเลยค่ะ สามารถฉีดช้อนส้อมนะคะ จานชามแผ่นรองคานแล้วก็สิ่งของของใช้ของเด็กได้เลย ไม่มีสารเคมีอันตรายมาตรฐานญี่ปุ่นเลยค่ะ ฆ่าเชื้อโรคได้ 99.999% เลยนะคะ ลดการสะสมของเชื้อโรค แบคทีเรีย เชื้อราไวรัสได้เลยค่ะ เขามีผลการรับรองด้วยนะคะว่าการฆ่าเชื้อของเขามีประสิทธิภาพจริงๆค่ะ จากโครงการประกันคุณภาพทางจุลชีววิทยา มหาวิทยาลัยมหิดลเลยนะคะ ข้อดีของแอลกอฮอล์ฟู้ดเกรดนะคะ ก็คือสามารถใช้ฉีดฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวสัมผัสต่างๆ ได้เลยแบบนี้ค่ะ จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ เวลาไปทานอาหารนอกบ้าน ลูกบิดประตู ปุ่มกดลิฟต์ ราวบันได ฝารองนั่งในห้องน้ำหรือว่าปุ่มกดบนตู้ ATM ก็ได้ จอคอมพิวเตอร์ จอมือถือ แล้วก็ที่สำคัญคือมันสัมผัสผิวหนังได้อย่างปลอดภัยค่ะ นี่ เวลาเราฉีดไปแล้วมือไปจับอาหารเอาเข้าปากก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ ใช้งานง่ายมาก กดง่ายด้วยมือเดียวแบบนี้ค่ะ อ่อนโยนไม่ระคายเคืองผิวนะคะ ใช้แล้วเนี่ยผิวไม่รู้สึกแห้งตึงค่ะละอองสเปรย์ของเขานะคะ ก็จะกระจายตัวละเอียดแบบนี้ นี่ค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็แห้งไวด้วยนะคะ หัวสเปรย์ฉีดของเขาเนี่ยทำจากประเทศญี่ปุ่น เป็นระบบปิดค่ะ ป้องกันอากาศแล้วก็สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในขวด เพื่อคงคุณภาพตลอดการใช้งานเลยนะคะ ขวดใหญ่แบบนี้ขนาด 200 ml นะคะ 1 ขวดใช้ได้นานมากๆ อุ่นใจสบายใจนะคะ เพราะว่ามันช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรีย รวมไปถึงไวรัสต่างๆ ได้จริงค่ะ พิสูจน์แล้วด้วยนะคะว่าสเปรย์แบบละเอียดแบบนี้ค่ะ ประหยัดกว่าแบบสเปรย์น้ำถึง 3 เท่าเลยนะคะ โอ้โห สินค้าคุณภาพเกินราคาแบบนี้มีอยู่จริงนะคะ ซื้อติดบ้านไว้อุ่นใจแน่นอนค่ะ